ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่อง Family สีทับไทยนะคะ
สวัสดีครับผม
โอ้โหสวัสดีท่าแปลกนะวันนี้
ช้างทำไม ช้างไม่มีหัว ช้างไม่สวัสดีหันหันหันหน้าอย่างนี้
หนู อ่า
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family สีไทยครับผม อ่าเบนดีดีเบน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 ไปเบนไปหาแม่แม่แล้วเบนเบน เบนจะไปไหนเนี่ยเบนเบนเอเบนเฮาเฮานิ่งเฮา เนี่ยสวัสดีค่ะสวยจ้าแล้วสวยสวัสดี เสียงเสียง อ้าว ไป จะไปไหนนี่ Supansa นี่
อ่ะเดี๋ยวเราตาม Supansa นะคะ ว่า Supansa จะไปไหนนะคะนี่
โอ้ย พรรษาจะไป ช่วยพี่ปาล์ม เล่นเห็นไหม พี่ปาล์มอยู่ไหนพี่ปาล์ม โอ้พี่ปาล์มยกของหนักไปช่วยแล้วไปช่วยช่วยช่วย พี่ปาล์มยกของหนักแล้ว พี่ปาล์มได้อะไรนั่นไป ไปช่วยพี่ปาล์มแล้ว ช่วยให้กำลังใจพี่ปาล์มแล้ว โอ้พี่ปาล์มจะไปไหนนี่ เอาเออยกยกช่วยแล้วเฮ้อ
โอ้โห
เอออะไรไปไปยกช่วยไปเออ จับช่วยกับพี่ปาล์มด้วย
อ่าหนูสุ Supansa นะคะไปช่วยพี่ปาล์มยกของ
เอาเก็บมาช่วยมาเอา
โอ้
นะคะ
เอออะไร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 
โอ้โห
อะไร
เอา
อะไร
สวัสดี
เอาเอา
อะไร
อะไรน่ะสา
อะไรนี่เฮ้ย
โอ้ใช่แล้ว
มาดำอะไรตรงนี้เบ้นเนี่ย บอกว่าให้ไปช่วยพี่ปาล์มมาดำหม้อทำไมเฮ้ย
นู่นนู่น
ยกไหม
อ่ะยกยก
เดี๋ยวเรามาดู Supansa ช่วยพี่ปาล์มยกนะคะโอ้
วายวายวายมาปวดอย่างงี้
นู่น นู่น
โอ้ดูดูดูทำ
อ่ะ
ดูนะนู่น
เออเห็นไหมอ่ะมาให้กำลังใจถอย
โอ้ย
โอ้
พี่ปาล์มหนักพี่ปาล์มหนัก
โอ้ยว่ามาช่วย
นึกว่าจะมาช่วยพี่ปาล์มนะ
โอ้
โอ้อะไรอย่างงี้นี่เอายก
สาบอกว่าหนูไม่ไหวค่ะพ่อหนูไม่ไหว
อ่ะช่วยเข็นเนาะ สาช่วยเข็น แอะแอะ นี่ สาช่วยเข็นดีกว่าไปพี่ปาล์มไปเดี๋ยวสาช่วยไป
มา มาเร็ว
โอ้ยเห็นไหม อ่าช่วยช่วยให้กำลังใจพี่ปาล์ม
นู่นค่ะช่วยให้กำลังใจนะคะนู่น
กำลังใจพี่ปาล์ม
จับนี่เออจับเออ
เออจับ
จับเร็ว นี่จับนี่จับนี่
เออ พี่ปาล์ม เออ อ่ะเดี๋ยวพ่อลงดีกว่าเนาะพี่ปาล์มเนาะ
เออจับเออเออจับ
เอานี่เอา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  เดี๋ยวพ่อลง
เออ
เออพ่อรีบลงมาเลยเขาว่าเออ
โอ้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 เทโอ้ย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 
เอออะไรเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะลงแล้ว
โอ้ย โอ้สา สาจะเทแล้วนะดู
เปียกเปียก โอ้
โอ้
โอ้เอาจับดีๆจับจับนู่นนู่นจับเอาช่วยเลย
จับเลย
ช่วยอ่ะไปพี่ปาล์มไป ไป
โอ้
ไปอารัต พรรษาบอกว่าไม่ต้องมานั่งหนูนะ
เน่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 
หนูหนูรำคาญ ลอยเลย
โอ้ดูไปแล้ว
ไปแล้วนะคะ Supansa มาให้กำลังใจพี่ปาล์มนะคะนี่
มาช่วยมาช่วยเร็ว ช่วยเร็วช่วยเร็ว
มามา
ช่วยวันนี้เรา เราขนเสบียงครับจะไป
โอ้
ไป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 
เที่ยวงานช้างนะครับผม อ่ะมาเฮ้ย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  มาอาบน้ำแล้วเอ้ยเอ้ยอาบน้ำแล้วเฮ้ยอาบน้ำแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา สินขับมอเตอร์ไซค์มาเลยสิน เราเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะครับเออ
เด็กก็ เตรียมของนะคะขึ้นรถนะคะจะไปงานช้างนะคะนี่
เนี่ย เออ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  มาช่วยปวดหรือมาช่วย ขนของนี่
นี่ทางนี้ทางนี้
เออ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  ช่วยปวดเลยช่วยขนของนี่คะ ฮะ ช่วยปวดเลยช่วยขนของคะ เออไปเอาตามไปข้างบนเลยเดี๋ยวนายยก อะไรพ่อจะขนของ
โอ้โอ้ดูขวางขวางทางคุณพ่อไว้แล้วนะคะตอนนี้
พ่อจะขนของพ่อจะขนของขึ้นรถ
ไปด้วยพ่ออยากไปด้วย
ดูนะคะดู
ช่วยช่วยช่วยกันเร็ว
ดูดูดูอ้อนแล้วดูอ้อนแล้วดูซบใหญ่เลยเอาเอาอย่าเพิ่งไปนะคุณพ่อ
โอ้ยอะไรนี่ เออ กลัวพ่อหนีอยากไปงานช้างด้วยโอ้ยตายแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว ดูนะดูดู
งงเงงงเงโอ้
โอ้งอแงใหญ่เลยนะวันนี้
โอ้โอ้ โอ้กลัวคุณพ่อหนีไปงานช้าง
มาใช่ไหม
โอ้โอ้โอ้
เออเออเอา
เอาเอาเอา
เอา เอา
ดู
โอ้อะไรเออ
โอ้ยกอดคุณพ่อไว้แล้วโอ้ยโอ้ย
อะไรอีก
โอ้ย
โอ้
ดูนะคะนี่
อะไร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 
กอดคุณพ่อไว้เลยไม่ให้คุณพ่อไปนะคะนี่
อะไรกันเนี่ยโอ้ อะไรพ่อจะทำงานช่วยพี่ปาล์มไง โอ้ โอ้ไม่ยอมไม่ยอมกลัวพ่อหนีไปงานช้าง
โอ้ยเดี๋ยวรถเข็น
โอ้
ห่วงแรงนะคะนี่
กลัวพ่อหนีไปงานช้างอยากไปงานช้างกับพี่ๆด้วยใช่ไหม โอ้
โอ้ดูนะคะหนู โอ้
โอ้โอ้อะไรอย่างงี้นี่ฮะ
โอ้ดูดู
งอแงอยากไปงานช้างด้วยแม่แม่ทำไงดีครับ
งอแงแล้วนะคะนี่
ปีหน้าก่อนเนาะโอ้ยโอ้ยพ่อโอ้
โอ้
โอ้แรงเยอะโอ้โอ้
แรงเยอะนะคะนี่งอแงใหญ่เลยนะคะนี่
โอ้ โอ้โหกลัวพ่อขึ้นรถ
โอ้กอดแล้วนะคะหนูใช้หางกอดไว้เลย
โอ้เดี๋ยวรถเข็นออกก่อนเนาะ รถเข็นออกก่อนรถเข็นออกก่อน
โอ้ดูดูวิ่งมาเลยนะคะนี่
เอารถเข็นออกเฉยๆ
โอ้กอดไว้เลยนะคะ
โอ้โห ไปเดี๋ยวเอามาใส่ขึ้นไป ขึ้นตรงไหนเอาขึ้นบนดี
เดินตามคุณพ่อเลยนะทีนี้โอ้
อะไรเดี๋ยว
โอ้รถล้ม ดูนะคะ
โอ้อะไรกันเนี่ยอยากไปงานช้างด้วยเหรอคะ
ปลาถ่ายห้อง ปลาถ่ายห้องตั้งหนึ่ง
อยากไปงานช้างด้วยครับ
ใช้ให้เรียนสัญญา
เออ
เออเออ อะไรงี้
ออกกันออกกันออกกัน
<laughs> ดูดูนั่งอ้อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ยดูทำ <laughs> โอ้ดูนั่งอ้อนแล้วนะคะนี่งอแงนะคะนี่
อะไรอะไร อะไร อะไรเป็นอะไร โอ้พ่อพ่อหนูอยากไปด้วย
เออโอ้
อยากไปด้วยหรือว่าไม่อยากให้พ่อไป
ดูท่าเขานะคะนน
โอ้กลัวเหงาไม่มีเพื่อนเหรอ
นน <laughs> สงสัยคุณพ่อจะไม่ได้ไปแล้ว
เปลี่ยนให้เจ้าแล้วนี่เจ้า โดดเปลี่ยนให้เจ้าแล้วเนี่ยทางทางนั่นพอดี
บ่เอาดอก ไปมักจังซี่
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยนี่มันถือคู่กันพอดีเลย
อันนี้อันนี้นะคู่เขานี่
แม่นบ่
นี่นี่คู่มันพอดีเลย
แต่ว่าในของปลอมมันมันสร้างดาวได้นี่ มันยี่ห้อยังนี่
ช่างดาวช่างดาวหลุดไหม ช่างดาวเจ้า
เดี๋ยว
ช่างดาว มันช่างดาวดอกช่าง
อ่าช่วยด้วยอ่าอ่า
โอ้โอ้
อ่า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  อ่า อืม ไม่อยากให้คุณพ่อไปเหรอคะ พ่อไปหาค่าขนมไงไปหาค่าขนมให้หนูไงลูก
มาถ่ายมันมันนักมันไหน
กอดไว้เลยนะคะนี่
เราเป็นห้องวัด
ไปหา ไปหาคะแนนซื้อขนมให้หนูไงลูกฮะเนาะให้พ่อไปเนาะ งงงแงงงแงงแง
โอ้ งอแงนะคะหนู
งแงอยากไปด้วยอยากไปด้วยปีหน้าก่อนเดี๋ยวหนูไปกับพ่อ
บนใหญ่เลยนะคะ Supansa
เออปีหน้าปีหน้า เอ๊ะ
ก็จะเอารถไปตลาดนี่รถไปตลาด
เอ๊ะ เอ๊ะ
อยากไปเก็บได้
เอ๊ะพ่อจ๋าเอ๊ะพ่อรักหนูพ่อรักหนู
ไปละไปยัย
ช่วงนี้ติดพ่อกำแงมครับโอ้โหจุ๊บ
<laughs> จุ๊บไปเลยนะนี่
สงสัยพี่ฟิล์มปล่อยพลังทั้งหมดให้พ่อในนี้หมดแล้วครับผม พลังของพี่ฟิล์มอยู่ในนี้หมดSupansa ถึงติดขนาดนี้นะครับผม
หลายโบ
ใช่ไหมลูกอ่า
เช็คล่มต่อไป
ลายอยู่
เอาขึ้นไปเลยเอาบัตรนี่
เช็คล่มต่อไปเบิ่งล่มเด้
เอาปลามาอยู่ขึ้น มันต้องสามคนเหรอครับ มันขึ้นสองคนสองคนเลยเนี่ย
นี่ก็จะเอา รถขึ้นนะดูดู
พรรษามาให้พ่อช่วยเลยเนี่ยทำไงดี
เดินขวางทางคุณพ่อไว้เลยนะคะไม่ให้คุณพ่อช่วย
เดี๋ยวพ่อไปช่วยงะช่วยยกมอไซค์ขึ้นรถก่อนลูกไป
<laughs> ดูนะคะหนูกอดไว้เลยนะคะ
ให้ยกมอไซค์เนาะ หนูให้พ่อยกไหม
โอ้
มา
สงสัยวันนี้จะไม่เสร็จนะคะนี่ <laughs> โอ้ย
ลงไปหาคุณ
เอ้ย
ดูนะหนู
เอายกตั้งขึ้นก่อนปั๊บ
ให้คุณพ่อทำเลยนะคะ
อะไรอย่างงี้ เยอะ
จับเห็นจับเห็นจับเห็น
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอา ยกยกขึ้นขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดูนะคะหนู
เออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
ดูดึงคุณพ่อลงจากรถนะคะนน
เอาไปก่อนไปก่อน โอ้ให้พ่อซอยเลย
เออ
ห่วงพ่อแห้ง
เอาปั๊บขึ้น
โอ้ยยังจังสิ
โอ้ยดูชนชน
โอ้ไปมาคนโอ้โหบ่ได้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  อะไรอย่างงี้นี่
มาป่วนแล้วนี่
โอ้ ไม่สงสัยเขาคิดว่าพ่อจะหนีเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
เออไม่อยากให้พ่อหนีไปหลายวัน เดี๋ยวพ่อก็มาลูก
คิดถึงนะคิดถึง <laughs>
เดี๋ยวพ่อมาเดี๋ยวพ่อมาพ่อไปทำงานแป๊บเดียว สามนาที สามนาทีเดี๋ยวกลับมาลูกกลับมา ป้าไปชอบไปช่วยดันตูดดีกว่าป้าช่วยดันตูดเฉยๆเนาะช่วยดันตูดเฉยๆไม่ได้ไปทำอะไรหรอกไปดันตูดดันตูดเออช่วยเราช่วยช่วย
ดูนะดู ดูนะดู
ช่วยเออเออช่วยช่วยช่วยเรา
ไปไป
ดูดูดูนั่งอ้อนไว้แล้วนะคะตอนนี้
ช่วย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  เฮ้อเฮ้อ
โอ้
มาห่วงอะไรพ่อขนาดนี้เนี่ยฮะ
รัดไปเลยนะคะไม่ให้ทำนะนี่
ช่วยช่วยช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกองเชียร์ กองเชียร์
<laughs> มาเป็นกองเชียร์ซะแล้วนะงานนี้
กองเชียร์อะไรอย่างเงี้ยกองเชียร์เลย
<laughs>
เวลาต้องคนไล่อยู่หรอ กองเชียร์ โอ้ได้แล้วเห็นไหมได้แล้วนั่นได้แล้วได้แล้ว เออ ได้แล้วได้แล้ว
วันนี้วันนี้ห่วงแรงนะคะนี่งอแงด้วยนะคะนี่
ของแรงของแรง โอเคเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ <laughs> ห่วงแรงมากเลย เราก็
เดินไอ
จะทำการ
เดินไม่ได้นะคะคุณพ่อ supansa นี่
ยกข้าวของยกรถขึ้น รถบรรทุกช้างนะครับผมจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดไปถึงสนามแสดงช้างแต่เช้าเลยนะครับ ไปเชียร์ให้กำลังใจลูกชายพลายงามกับสีดอสิริมงคลด้วยนะครับวันนี้ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI เสียงเร็ว เสียงหน่อย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go <laughs> จุกรู โอ้คือคือคือ